สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ
สวัสดีครับ
ผมนนท์พลอินจาก Nitedgags Production ครับ
ผมมานิสพงศธรพงศธรจุกใจครับ คุณผู้ชม แปลกใจไหม แปลกใจจริงไหมครับ
ใช่ครับ
จริงๆแล้วนี่ไม่ใช่
กลับมาอีกแล้ว
นี่ไม่ใช่ Fantasy Lodicap นะ แต่เป็น special video คือเราแยกออกจากตัวของ Fantasy Lodicap ว่าถือว่าไอ้วิดีโอ สิบสอง เรื่องอ่ะ คือจบแล้ว คือจบ คือจบเลย
ปิด ปิดปิดซีซั่นเรียบร้อยเท่ากับว่านี่คือ Special Episode ตอนพิเศษ คลิปพิเศษ
ในการ
ไม่ได้เกี่ยวกับเที่ยวเดียวเดียว ไม่เกี่ยวกับกินตามกู ไม่เกี่ยวกับ Fantasy Lodies ไม่เกี่ยวกับ Fantasy Lodicap ไม่เกี่ยวกับ Lodicap แล้วก็ไม่เกี่ยวกับ ดี แท็ก พี แอล ดี Undercover ไม่เกี่ยวเลย
เพราะวิดีโอนี้มัน
มาแบบงงๆเพราะว่า
ผมก็
วันนี้
ผมก็เพิ่งจะทราบข่าวแบบงงๆเหมือนกัน
ใช่ นี่คือการรอคอยที่สิ้นสุดลงแล้วครับ หนึ่งปีเจ็ดเดือนกับอีกห้าวัน
อันครับ
การรอคอยซิงเกิลใหม่ของนี่คือซากุระน้อยแห่งเมืองเหนือเอสวาย
เป็นพี่
ห้าสิบเอ็ด
เรียกว่าเป็นพี่ของ ซี จีเอ็มด้วยซ้ำไปครับ
comeback ครับ
พี่ของ
เป็นพี่ของ
C
ซี จี เอ็ม แต่ ซี จี เอ็ม อาจจะพูดตรงๆก็ปังจริงจังอะ เอสวาย
ครับ
ทำปังไหมมันก็ปัง แต่แน่นอนครับว่าคุณผู้ชมครับ เมื่อเห็นเราสองคนแบบนี้เวไอดอลและ Reaction ต้องมาครับ และคุณผู้ชมครับ
ก็
ผมกับพี่เพชรได้ถ่าย Reaction ไว้ก่อนหน้านี้แล้ว ส่วน Reaction ทุกอย่างเป็นยังไง ไปชมสิครับ รออะไรอยู่ล่ะ ไปดิ
นานแล้วนะที่ไม่ได้ยินข่าวคราวเป็นจะได้ในอายเปล่าสบายดีไหม ไอ้บอกคุณแม่ยังไม่มีลูกสะใภ้น้องก็แอบดีใจ จะได้สละโสดน้องเลยตกลงปลงใจ พอวันที่อายกลับไป ทั้งเฟซทั้งไลน์ทั้งโลกออนไลน์ ไม่มีทักมาให้แซบหายซอย ให้แซบหายซอย มันน้อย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 อกมองใจ ให้แซบหายซอย ให้แซบหายซอย ยังเฝ้ารอคอยอายกลับมาหา ให้แซบหายซอย ให้แซบหายซอย มันน้อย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 อกมองใจ ให้แซบหายซอย ให้แซบหายซอย ยังเฝ้ารอคอยอายกลับมาหา
เฮ้ย ผมว่ามีเอวเวิร์มกันบ้างเหรอวะ
<laughs>
ผมว่ามีเอวเวิร์มกันบ้างเหรอวะ หลอนหูกันบ้างเหรอวะ
ให้แซบหายซอย ให้แซบหายซอย ยังเฝ้ารอคอยอายกลับมาหา ให้แซบหายซอยให้แซบหายซอย
คือจะหยุดยิ้มมันไม่ได้อ่ะ
มันน้อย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 อกมองใจกลับมาหา
หยุดยิ้มไม่ได้จริงๆ
คือพยายามจะหุบยิ้มมันไม่ได้อ่ะ
หยุดยิ้มไม่ได้
คือภาษา
มัน
คือมันเหมือนจำคอมเมนต์ได้ว่าภาษาเหนือมันน่ารักอ่ะ เป็นสายเป็นเพลงสายหยุดยิ้มไม่ได้อ่ะ
โอ้ นี่คือเพลงที่ท่านผู้ชมครับ หยุดยิ้มไม่ได้เลย
คุณผู้ชมครับ ก่อนอื่นครับ
ครับ
เรื่องนี้ครับคือเหตุการณ์หลังจากการปล่อยซิงเกิลล่าสุดที่ชื่อว่าความคิดถึงของฤดูฝนเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคมครับ
ครับ
เหตุการณ์มีอะไรเกิดขึ้นบ้าง อย่างเช่น SY ห้าสิบเอ็ด ครับ สาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง SY ห้าสิบเอ็ด ได้รับรางวัลเยาวชนคนต้นแบบสาขาศิลปินดารานักร้องนักแสดงในงาน Thailand Master Youth สองพันสิบเก้า ชื่อคุณคุ้นไหมครับ ชื่อคุณคุ้นไหมแท้ช่วงนี้คุณได้ยินชื่อนี้ คุณคุ้นไหมครับ
ใช่ครับ Thailand Master Youth สองพันสิบเก้า
ครั้งที่สองอันนี้ครั้งที่
นี่ก็คือ Thailand Master Youth ปีที่สองและท่านผู้ชมจำได้ไหมครับนั่นคือปีเดียวกับที่คุณเชอปรางอารีกุลได้รางวัลครับกับคุณพนนท์จำเริญนะฮะคนคนเดียวกันกับมีมเชอปรางสูงเท่าไหร่อินเสิร์ตมาครับ
สอง และ และ
นั่นแหละครับคุณผู้ชมและปีนี้ครับสองพันยี่สิบ จำได้ไหมครับว่าเราพูดอะไรกับรางวัลนี้กับรายการ LodiX Next Idol และก็อีกรายการนึงก็คือรายการเรื่องไอดอลอินเสิร์ตมาอีกรอบ
ซึ่งจริงๆแล้วไอ้ลูกทุ่งไอดอลไม่ได้เกี่ยวกับไอดอลตรงๆหรอกครับ แค่ชื่อ
ไม่เกี่ยวอะไรเลย
แค่ชื่อ และแน่นอนครับ เหตุการณ์หลังจากนั้นผมพูดเลยว่าเท่าที่เคยเล่าให้ฟังในโลดิแคปก็คือระส่ำระสายสุดๆครับ ระส่ำระสายสุดๆ ออกกันทีเดียวเป็นพวงเลยครับ
ปกติทั้งวงนี้นี่เกือบสิบกว่าคนเกือบยี่สิบกว่า
เป็นสิบสิบ เป็นสิบสิบเลย
ทั้งสิบเลย
แต่เหตุการณ์
ระสับระสายสุดๆออกเป็นว่าเล่น
เป็นเหตุการณ์ที่ตอนนี้ผมต้องพูดก่อนนะว่า อันนี้คือเราขอทำการ insert ตัวของข้อมูลตรงนี้นะครับ ผม อันนี้มันอยู่ใน อี พี ที่เป็น อี พี หกเศษหนึ่งส่วนสอง ก็คือเป็น สี่ วงสุดท้าย เพราะว่า SY ห้าสิบเอ็ด ออกเป็น สี่ วงสุดท้ายที่จะได้เล่นใน อี พี เจ็ด ของ LodiX ครับ SY ห้าสิบเอ็ด เนี่ย ชื่อ C ชื่อเดิมเป็นโปรเจกต์ trainee ของ ซี เอ็น เอ็กซ์ Girls Teenage ซี เอ็น เอ็กซ์ เป็นรหัสเรียกสนามบินนานาชาติเชียงใหม่ของ ไอ อาต้า ครับ
ครับผม
เป็นวง Local Idol หรือวง Idol ท้องถิ่นจากจังหวัดเชียงใหม่ ซึ่งเป็นวง Local Idol วงแรกของประเทศไทย และเรียนตามตรงว่าเป็นวง เป็นจริงๆ ถ้ามีศักดิ์เป็นวงอยู่ในวงการไอดอลของจังหวัดเชียงใหม่น่ะ ซี จี ซี จี เอ็ม คือน้องคนเล็กครับ เอส วาย คือพี่คนโต แต่น้องคนเล็กประสบความสำเร็จสุดๆครับ หนึ่งปีเท่านั้น ตอนนี้มีสมาชิก แปด คนนะ
แปดคนครับตอนนี้ยืนยันแปดคนแล้วนะครับเพราะว่าเฟสเพิ่งประกาศจบการศึกษาไปนะครับผม
ก่อนหน้านี้จริงๆต้องเรียนกันตามตรง เยอะกว่านี้นะครับ แต่ไม่นานมานี้ก็ตั้งแต่ช่วงประมาณสิงหากันยาอะไรพวกเนี้ยปีที่แล้วอ่ะ ปีที่แล้วก็มีเหตุการณ์ความระส่ำระสายในวง แล้วเนี่ยครับ การออกทั้งผู้บริหารคนเก่า รวมถึงศิลปสมาชิกออกกันทีเดียว สิบสาม คนครับ ถ้าการคือถ้าเรียนกันตามตรงอ่ะ การออก สิบสาม คนแทบจะเรียกว่าหายนะเลยครับ
ครับ
หายนะเลย
หายนะดีๆนี่แหละครับคุณผู้ชม
คือเหมือนจะไปต่อไม่ได้แล้ว แต่สุดท้ายการรอคอยมาสิ้นสุดวันนี้แหละครับ
หนึ่งปีเจ็ดเดือนกับอีกห้าวันการรอคอยมาเกือบปีกว่าๆกำลังเกือบปีเศษๆจบลงแล้วครับกับเพลงใหม่ที่มีที่
ซิงเกิล ซิงเกิลที่ห้าแล้วครับ
เพลงที่ห้าของวงครับในรอบหนึ่งปี
ถ้านับที่ release นะ ถ้านับที่ release แล้วมีข้อมูล หนึ่งคือสะพานสายรุ้ง สองคือแสงแห่งความหวัง
ครับ
สามคือดีกว่านี้
ครับ
สี่คือความคิดถึงของฤดูฝน และซิงเกิลที่ห้าก็แน่นอนครับ
หายแซบหายสอย
เป็น
อ่านผิดยังไงชาวเหนือมาแก้กันได้นะครับ
ขออภัยขออภัยกันเนอะ ขอเป็นด้วยเนอะ
ขอไปเรื่อง accent สำเนียงเหนือด้วยเนอะ
เพราะ เพราะผมก็
ขอไปตุยเนอะ
ผมลาดลีครับ ผมลาดลีครับ
ผมระยองครับผม
ระยองทำไมเนอ
ขอไปตุยเนอะ
ระยองทำไมเนอ
ขอไปตุยเนอะ
แต่จริงๆแล้วเรื่องของซิงที่ห้า มันมีมาตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วครับ ตั้งแต่วันที่สองมีนาคม SY ห้าสิบเอ็ด Instagram Post ตัวอักษรบางอย่างครับ
สระอา
โผล่มาแค่สระอาตัวเดียวและมีตำแหน่งหกตำแหน่งครับ
แต่เพลงจริงตัวอักษรมันยาวกว่านี้นะ
ครับ และต่อมาจริงๆ ไม่แน่ใจว่านี่คือการสับขาหลอกหรือยังไง SY ห้าสิบเอ็ด ทำโปรเจกต์ เอ็กซ์ โอ เอ็กซ์ โอ ไม่ใช่ค่ายที่ดูแล โฟร์อีฟนะ
โออี คนละค่ายเด้อ
แล้ว แล้วล่าสุด โฟร์อีฟ ปล่อยบั้มแรกมานะ
ปล่อยแล้วครับปล่อย full album แล้วด้วย
ครับ ด้วยรักและคิดถึงโปรเจกต์ ห้า ให้ส่งวิดีโอที่เคยถ่าย member เพื่อคัดเลือกมาใส่ใน เอ็ม วี ใหม่ แต่ไม่น่าใช้เพลงนี้แน่ๆครับ เพราะเพลงนี้มันดูสนุกสนาน
แต่ผมว่ายัง
แต่ภาพมันดูหม่นมากครับ แต่ภาพมันดูหม่นมากๆเลยอ่ะ
อาจจะเป็นอาจเพลงต่อไปอาจจะเป็นเพลงเศร้าก็ได้ใครจะไปรู้ล่ะ
ครับ แล้ว
เออ
ทบทวนเส้นทาง
นี่นะถ้าเราจากผม
ก่อนอื่นทบทวนเส้นทางการแข่งขันครับ SY ห้าสิบเอ็ด ครับ จำได้ไหมครับ คุณผู้ชม
ใน LodiX คุณผู้ชมจำได้ไหมครับเข้ารอบ Battle Audition
ชนะใครมา
เอา
ชนะ แอสเตอร์ จาก
เออ
ค่าย เมอรี่โกซาว แบบเอกฉันท์ด้วยครับผม
เละเลย สามศูนย์ พูนสวัสดิ์ถ้าเป็นปัตเตอร์เป็นฟุตบอลก็ ห้าศูนย์ นะครับยิงเละ
ครับ ส่วนรอบต่อมา
semi
รอบ
semi-final ครับ
พวกเธอแข่งด้วยเพลงเกรงใจ
ของแรปเตอร์ featuring พี่โดมปกรณ์ลำและชุดคุ้นๆไหมครับในรายละเอียดวิดีโอชุดนั้นเลยครับและอีกอย่างคือนั่นคือรีโมทโชว์ครั้งแรกในประเทศเพราะว่า C เพราะว่า SY ห้าสิบเอ็ด มาแข่งที่ Workpoint ไม่ได้เนื่องจากการ ก็เรียกว่าเป็นปัญหาการเดินทางข้ามจังหวัดของโควิด
จำกัดการเดินทาง
สิบเก้า เป็นข้อจำกัดของการเดินทางข้ามจังหวัดเพราะว่าในช่วงที่ถ่ายทำ semi-final คุณผู้ชมน่าจะจำได้ ไปไม่ได้ครับ
ตลาดกุ้งเอฟเฟกต์แล้วแถมยังจะมีภาคยังมีโซนภาคเหนือเอฟเฟกต์จากโซนภาคเหนือด้วย
ไปไม่ได้เลย ใช่ครับ
ครับและผลออกมา จบที่คะแนนสองร้อยสองคะแนนแต่อันดับที่สูงกว่าคือสยามดรีมต่ำกว่าคือไอมิครับสยามดรีมสองร้อยสิบไอมิหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าครับ
โอ้โห
ที่ คือใช้แต่คือ SY ห้าสิบเอ็ด อะปัญหาก็แน่นอนการที่ใช้ว่ารีโมทโชว์และไม่ได้ใช้แบบว่าเช่าสตูดิโอเพื่อทำแบบแบบของ Junior Eurovision คือ Junior Eurovision เขาจะใช้วิธีบันทึกเทปแต่ว่าบันทึกเทปในสตูแต่อันเนี้ย
ครับ
outdoor และมันจะมีปัญหาเลยทำให้ผลที่ออกมาก็
นั่นแหละครับ
อย่างที่เห็น
คือคือเพื่อนผมที่ตามไอดอลด้วยกันเนี่ยมองเอฟเฟกต์ปัญหาชัดเจนเลยคือพื้นที่พวกเธอเล่น ปกติในเวทีจะเป็นพื้นไม้แล้วก็ฉาบด้วยสีดำอันนี้ทุกคนน่าจะทราบกับเวทีของ Workpoint ส่วนที่ เอส วาย เอส วาย Remote Show คือพื้นปูนครับและเป็นอิฐหนอนด้วยไม้แปะ
ครับ ครับ และเพลงนี้ผมตั้งข้อสันนิษฐานอีกแล้วครับผม
ไม้แปะ ครับ
ข้อสันนิษฐานสำคัญคุณจำได้ไหมครับ ผมพูดเสมอรอบชิงชนะเลิศให้หลับตาเล่ายังเล่าถูกกติการอบชิงแข่งเพลงใหม่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ และผมเชื่อว่าถ้าเอสวาย
ใช่ครับ
เข้าชิงเพลงที่จะชิงน่าจะเป็นเพลงนี้อีกแล้วแหละครับ
ก็เพลงนี่แหละไอ้หายแซ่บหายสอยนี่แหละ
ซึ่ง
เพลงนี้เลย
มันน่าจะเป็นการที่เรียกว่าเป็นการตั้งใจจะโชว์พลังของความว่า Northern ครับคือความเป็นภาคเหนือ
ใช่นี่คือสไตล์ความเป็นเหนือความเป็นภาคเหนือเลย อีกอย่างหนึ่งครับทุกคน ผมพูดไปนี่ผม ผมใช้อีโมผมรู้สึกไปในตัว Review แล้วว่าเพลงนี้มันหยุดยิ้มไม่ได้จริงๆครับท่านผู้ชม
ไม่เชื่อก็ดูสิ
มันหยุดยิ้มไม่ได้เลย
ไม่เชื่อก็ดูสิ
ไม่เชื่อคุณไปดู ไม่เชื่อคุณไปดู
ทั้งเฟซทั้งไลน์ทั้งโลกออนไลน์ ไม่มีทักมาให้
มันหยุดยิ้มไม่ได้
ก็คือ ภาษาเหนือเหมือนจำได้ว่ากรรมการคอมเมนต์ว่าเวลาตอน LodiX กรรมการคอมเมนต์ว่าภาษาเหนือมันเป็นภาษาที่น่ารักอ่ะ
ด้วยความที่ว่าภาษาเหนือเป็นภาษาที่น่ารักอยู่แล้วอะฟังแล้วมันก็รู้สึกแบบโอ๊ยน่ารักจังเลย พอมาอยู่ในเพลงนี้แล้วก็แบบเข้ากับความสดใสของน้องๆ
แล้วก็จริงๆแล้ว
มันน่ารัก มันเป็นภาษาที่มันเป็นสำเนียงการพูดที่น่ารักมาก ถ้าอย่างผู้หญิงก็สวัสดีเจ้าแล้วผู้ชายถ้าผู้ชายก็อย่างสวัสดีครับปกติเลย
นนต่อ
คือสำหรับผมถ้าทั่วถ้าดูในฐานะคนฟังเพลงแล้วก็ไม่ไม่ได้ตาม เอส วาย เยอะแยะเนี่ย อืม comeback ดีเลยนะ
ครับ
comeback ดีเลยนะ ดีมากด้วย อีกอย่างหนึ่งคือ
ครับ
อย่างที่ผมบอกไปตอนแรกว่าเพลงนี้มันหยุดยิ้มไม่ได้ มันหยุดยิ้มไม่ได้จริงๆครับ ภาษาเหนือเป็นภาษาที่น่ารักมาก เป็นภาษาที่พอมาเราฟังแล้วรู้สึกว่า อืมยิ้มแก้มปริเพลงนี้นะใครถ้าใครไม่ได้ตามไอดอลไม่ได้ตามวงนี้นะ ยัดใส่ให้มันฟังเดี๋ยวก็ยิ้มเอง
ครับแล้วเรียนตามตรงสไตล์ก็จะคล้ายๆสไตล์ของอาจรันมโนเพชรผสมกับสไตล์ยุคใหม่ของ ซี จี เอ็ม สี่สิบแปด พวกเนี้ย มันเป็นลูก
ใช่เพราะว่าสไตล์ของอาจารย์จรัญมโนเพชรถ้าใครจำได้ครับอายคนจนจำต้องทนปั่นรถถีบนั่นแหละ
มัน แล้วก็ แล้วก็ปีสาวกับ
สวัสดีครับพี่ครับเอ๊ะ
อ่าก็ประมาณนั้นประมาณนั้น
ครับตามธรรมเนียมครับเรามาตัดเกรดจากศูนย์ถึงสิบ
แล้วแล้วรอบนี้เราจะตัดเกรดแบบศูนย์ถึงสิบนะครับผม
ครับผมอ่าผมให้เกียรติพี่ใหญ่พี่เพชรเปิดก่อนเลยกี่คะแนนฮะ
โอ้โห แปดจุดเก้า ให้กันพลาดไว้นิดหน่อยคือข้อเสียคือมันหยุดยิ้มคือพยายามจะหุบยิ้มแต่มันต้องตีกลับมาตลอดอะนั่นคือข้อมันเป็นข้อเสียแต่มันก็เป็นข้อดี
ใช่ มันเป็นข้อดีแต่มันไม่ใช่ข้อเสียแล้วมันก็ไม่ใช่ข้อดีมันมันมัน
ครับ
middle ทุกคน
ครับ
สำหรับผมผมให้ แปดเต็มสิบครับแปดถ้วนฮะ
ครับ
ส่วน ข้อเสีย เหมือนกันพี่เพชรครับคือพยายามจะหยุดยิ้มแต่มันหยุดยิ้มไม่ได้พวกเองเฮ้ยพวกเองแปดคนพี่ขอโทษนะเว้ย
ครับ
เฮ้ยเพลงเองทำดีมากเลยว่ะ
ครับ
เฮ้ยไอ้ไอ้ไอ้บ้าพยายามจะหยุดยิ้มแม่งก็หยุดยิ้มไม่ได้อะ
เออจริงเออ
เออจริงเดี๋ยวรอดูเดี๋ยวถ้า เอส วาย ปล่อยทำ เอ็ม วี นะรอดู
ครับ
รอดู
และ และคุณผู้ชมครับผมว่านะผมรู้สึกนะเฮ้ยผมว่านะทำ playlist เพลงที่คิดว่าที่คาดว่าจะใช้เป็นเพลงที่ใช้ชิงแชมป์ของแต่ละวงนะแล้วก็รวมเพลงที่ใช้แข่งจริงอ่ะสามเพลงคือ Love Me ท่าไม้ตายแล้วก็ Crush ลงไปด้วย ช่วงนี้ต้อง
เรียบร้อยครับ
เราไม่รู้ว่าจะหาอะไรมาแต่ถ้ามันมีอะไรที่มันน่าสนใจอ่ะเนอะมาแน่นอนแต่ช่วงนี้นนท์อาจจะใช้คำว่าไปพักผ่อนปิดเทอมนะฮะก็เลยอาจจะใช้ว่า
เราจะกลับมา เราจะกลับมา ครับผมก็
ว่าง
หลังจากนี้ก็ผมก็จะขอเตรียมตัวกับการสอบ final นะครับแล้วก็ หลังจากสอบ final เสร็จก็ผมอาจจะขอพักยาวๆเลย
ซัมเมอร์เขาเรียกว่า summer
ถ้าถ้า
summer time
เป็น summer ครับก็ไปช่วยไปช่วยขายของซึ่งถ้าคุณจะได้เห็นผม story ใน ไอ จี เท่านั้นครับเฟซถามว่า Facebook on ไหมนานๆจะลงทีแต่ผมจะไปโฟกัสทาง ไอ จี เป็นหลักยังไงไปตามต่อกันใน ไอ จี Story เอานะครับผมหรือว่าที่เป็นโพสต์ที่เป็นแกงหรือว่าเป็นโปรโมตต่างๆอ้อล่าสุดครับทุกคนตอนนี้ผมปล่อยคลิป Fan Zone cover เวอร์ชันใหม่จากชาวคณะ K-Girl ของเราซึ่งมีคุณเข็มจีราปัญญาวิมุตติหรือ Benz Idol Paradise เข้า ที่ตอนนี้กำลังที่สัปดาห์หน้าจะแข่งรอบ semi-final นะครับ ย้ำนะ semi แล้วนะ Idol Paradise semi แล้วนะ
ครับ
ไปตามดูได้ใน YouTube ช่องผมเดี๋ยวเดี๋ยวให้พี่เพชรปล่อยขึ้น information ไว้ด้านด้านมุมขวาบนนะครับผม
ครับ ครับขวาบนขวาบน
อีกอย่างหนึ่งครับทุกคนในนะที่ผมตามที่ผมเพิ่งตามรายการ Idol Paradise ฝากเชียร์เบนซ์ด้วยนะครับผม semi-final แล้ว และเบนซ์พี่จะส่งลิงก์คลิปนี้ไปให้ ถ้าเบนซ์ดูอยู่ มึง final ไม่พอนะ แชมป์นะเว้ย แชมป์นะเว้ย อย่าแชมป์ว่าวนะเฮ้ยแชมป์นะเว้ยหกคนนะไม่มึง เพราะว่าหลังจากจบตัวนี้เดี๋ยวจะใส่ teaser รอบ semi-final ของ Idol Paradise ให้ดูเป็นน้ำจิ้ม
ได้เวลาที่สาวน้อยทุกคนต้องสู้ เพราะหลังจากนี้มีเพียง เก้า คนเท่านั้นที่จะได้ไปต่อ กับรอบ semi-final ที่หลังจากนี้จะไร้ซึ่งทีม
คือหนูก็ไม่ได้อยากแข่งกับใครทำใจไว้ต้องเจออะไรแย่ๆแน่เลย
กับระบบการแข่งขันที่ทุกคนต้องสู้กันเอง หากอยากไปต่อต้องหาทางรอด หากอยากรอดต้องงัดศักยภาพให้สุด มาร่วมลุ้นคนที่คุณเชียร์อาทิตย์นี้ สิบแปดนาฬิกายี่สิบนาทีทางช่อง สาม กด สามสิบสาม
แต่ว่าแฟนตาซี Idol Paradise จะมาไม่มานะครับ
ไม่มีไม่มีไม่มีผมไม่มีผมรอโรดีเอ็กอย่างเดียวแล้วผมจะ
ไม่มานะ ไม่มานะ รอโรดีเอ็กซ์ วี สอง The Star Idol นะ
ผม ผมสำหรับนนท์น่ะ
ผมผมรอ The Star Idol ด้วย
นนท์รอ The Star Idol ด้วยแต่ของพี่รอโรดีเอ็กอย่างเดียวซึ่งพี่กำลังพยายามใช้ว่ากดใช้ว่าจดจดหมายก็ส่งก็แล้ว TikTok ก็ทำแล้วทำไมแม่งตีไม่มาสักที
<laughs> ฝากไว้นะทุกคนฝากไว้นะยังไงติดตาม
กด กดดันว่ากดคือคือแล้วแต่แล้วแล้วแต่แต่ว่ายังไงก็กดไลค์กด subscribe มานิสพงศธรและ
นี่ในการ Production ทุกช่องทางเลยนะครับ Facebook ไอ จี Twitter TikTok อะไร ตามแม่งไปให้หมดเลยโอเคยังไง
ฝากไว้ใน ฝากไว้ในง่ามตีไว้มืองะในอ้อมอกอ้อมใจอ้อมอกอ้อมใจอ้อมอกอ้อมใจ
ฝากในอ้อมอกใจพวกเรา ครับผมเจอกันคลิปหน้า
เกือบเลย
ถ้ามีโอกาส
ครับผม
ถ้ามีอะไรสนุกเดี๋ยวกลับมาเจอกัน
ถ้ามีโอกาส
ไปแล้ว
ครับ
ไปรับแต่กลับมาแน่ ไปแล้ว บ๊ายบาย สวัสดีครับ
สวัสดีครั บ